ท่านนี้คือ CEO ของเรานะครับบางคนบอกเรียก chairman นะเป็นเขาเรียกบอร์ดบริหารนะครับนะบอร์ดประธานบอร์ดบริหารหรือว่าคนก็เรียก chairman ก็ได้นะครับแต่ผมอาจจะใส่ข้อมูลผิดเนาะเป็น CEO นะครับทำไมใส่ข้อมูลผิดทำไมคุณไม่รู้ให้จริงมาว่าคนนี้เป็นใครแน่ผมไม่แคร์ครับ ผมพูดตรงนี้นะฮะผู้บริหารท่านนี้อาจจะเป็นนอมินีก็ได้ หรือบริษัทนี้นะครับอาจจะไม่ได้มีใครจริง ๆ หรือว่าเป็นคนจริง ๆ ที่มาแสดงตัวตนครับคนจริง ๆ ที่สร้างระบบนี้จริงๆเขาอาจจะแอบดูหรือหลบอยู่ครับและใช้นอมินีเหล่านี้ครับเป็นพนักงานหรือเป็นคนจ้างก็ได้ เพราะอะไรครับเพราะเรื่องการเงินระดับนี้ครับเขาต้องปลอดภัยที่สุดครับผมถามนิดนึงว่าทุกท่านรู้จักบิตคอยน์ไหมฮะ มีใครรู้จักบิตคอยน์ไหมในนี้ และบล็อกเชนบิตคอยน์มาก่อนเขาเป็นต้นแบบเป็นถูกต้องไหมฮะมีใครรู้จักเจ้าของบิตคอยน์บ้างไหมครับ ไม่มีใครพิสูจน์หรอกครับ วันนี้ผมถามหน่อยใครก็หาตัวตน <laughs> นากาโมโต้ไม่ได้สักคนจริงๆไหมฮะ ไม่มีครับ แต่คนบอกว่าไม่เชื่อไม่เชื่อแต่เชื่อไหมครับว่าตลาดคริปโตหรือมีบล็อกเชนเนี่ยมันเยอะมากๆนะตอนนี้คนที่ถือครองนะฮะเศรษฐีดังๆก็มาถือครองคริปโตต่างๆเห็นไหมก็มีการแก้ไขมาสร้างแล้ว Ethereum มาสร้างนู่นนี่นั่นผมก็ยังไม่มั่นใจนะครับว่าเจ้าของ Ethereum ที่เราเห็นเนี่ยทุกคนที่เห็นหน้าตาเนี่ยเป็นตัวจริงหรือเปล่า ทำไมคุณพูดอย่างนั้นผมจะบอกทุกท่านครับ วันนี้ครับถ้าระบบ smart contract ของเราหรือบล็อกเชนที่ run อยู่เนี่ยมันอยู่บน smart contract จริงและถูกตรวจสอบจากหลาย ๆ ที่จริงว่าไม่สามารถแก้ไขได้ ต่อให้ CEO เป็นระดับแจ็คหม่านะประธานหรือเจ้าของเป็นระดับเอลอน มัสก์นะฮะหรือใครระบบเทคโนโลยีเป็นของบิลเกตหรืออะไรก็แล้วแต่นะ ก็เปลี่ยนไม่ได้ ก็แก้ไขมันไม่ได้ ถ้ามันแก้ไขไม่ได้แสดงว่าอะไรครับ มันยังคงอยู่ครับ เพราะฉะนั้นผู้บริหารเหล่านี้ไม่มีผลกับ smart contract ครับเขามีบริหารผู้บริหารเหล่านี้หรือบริษัทเหล่านี้มีผลก็คือทำยังไงให้โลกรู้จักแพลตฟอร์ม Fintoch พอจะเข้าใจไหมฮะเขามีหน้าที่ทำแค่นี้ครับ แต่เขาไม่สามารถเข้าไปแทรกแซงโดยการเอาเงินสมาชิกออกมาใช้นู่นนี่นั่นหรือไปทำอะไรได้เลย นอกจากให้ระบบ ที่เราคุยกันตะกี้ครับ DeFi ของ Fintoch เอาไปทำการให้คนยืมนะครับหรือจับคู่ระบบคนฝากกับคนยืม คนกู้เข้าด้วยกัน อันนั้นคือระบบมันทำงานที่ไม่มีตัวกลางเข้าไปยุ่งโอเคไหมฮะแต่ทำยังไงให้คนรู้ว่าระบบแพลตฟอร์ม Fintoch เนี่ยมันดี นี่คือหน้าที่ของบริษัท Fintoch ครับหรือ CEO ท่านนี้มีหน้าที่ครับเขาจึงทำการเดินสายทั่วเอเชียณตอนนี้ครับให้โลกรู้ว่า Fintoch เนี่ยกำลังจะเป็นบล็อกเชนสาธารณะแล้วนะ ที่เราจะเปิดก่อนหน้านี้เขาแค่บอกว่า Fintoch คือระบบ DeFi ที่จะมาแทนที่ระบบธนาคารนะครับในเดือนพฤศจิกายนนะครับในเดือนธันวาคมเนี่ยผมได้ไปเจอเนี่ยมิสเตอร์วิลเลียมทอมสันเนี่ยที่ประเทศไทยนี่แหละ ตอนนั้นเขาไม่ได้พูดเปิดเผยเรื่องของ FTC Public Chain หรือ chain สาธารณะ แต่เขาพูดว่าระบบ DeFi ของ Fintoch ปลอดภัยที่สุดนะเวลานั้น เพราะตัวเขาเองหรือบริษัทเองก็เข้าไปแทรกแซงไม่ได้ ผมจึงบอกไงครับว่าผมไม่ได้ให้ความสำคัญ ผู้บริหารเนี่ยถ้าบริหารไม่ดีนะทำให้คนไม่รู้จัก Fintoch ได้ช้าหรือรู้จักช้าเนี่ยอาจจะเปลี่ยนคนก็ได้ อาจจะเปลี่ยนก็ได้ CEO CTO เปลี่ยนได้หมดนะฮะ เพราะเจ้าของที่แท้จริงเนี่ยเขาไม่เปิดเผยตัวก็เป็นได้ป่ะ นะครับ อันนี้เข้าใจตรงกันนะ เพราะฉะนั้นผมเองเนี่ยจะไม่ค่อยให้ความสำคัญเท่าไหร่นั้น แต่เราต้องรู้ไว้ครับว่าคนเนี้ยวิลเลียมทอมสันเนี่ยเป็นทีมหรือประธานบริหารอยู่ตอนนี้นะครับ อันนี้คือสิ่งที่บอก เพราะว่าอะไรครับ ตัว CEO อดีต CEO เนี่ยนะบ๊อบแลมเบิร์ตเนี่ยหรือที่มีคลิปเนี่ยบ๊อบแลมเบิร์ตตัวบ๊อบแลมเบิร์ตเองผมยังไม่แน่ใจนะครับว่าเขาเป็นบ๊อบแลมเบิร์ตหรือเปล่า แต่เอกสารจดทะเบียนชื่อบ๊อบโจอี้แลมเบิร์ตนะครับ แต่เขาอาจจะเอาใครมาสวมก็ได้ด้วยความปลอดภัยเรื่องของการทำงานที่คล่องตัวขึ้นนั่นเองนะครับ โอเคนะ ผมพูดตรงนะฮะหลายคนบอกว่าโอ้โหมึงไม่รักนี่สร้างโลกให้สวยเลยอะไม่ทำให้คนรู้สึกมั่นใจ ผมอยากให้คนมั่นใจที่ระบบครับไม่ได้ให้มั่นใจบริษัทเพราะเราตกม้าตายหรือมีบาดแผลบาดเจ็บจากบริษัททั้งนั้นแหละครับจากผู้บริหารทั้งนั้นแหละครับจากผู้นำของเราเองทั้งนั้นแหละครับถูกไหมฮะแต่วันนี้ผมบอกเลยถ้าทุกคนเข้าใจระบบของ Fintoch ว่ามัน run อยู่บน Binance Smart Chain ที่ใครก็ไปแก้ไขมันไม่ได้เนี่ยนั่นแหละครับปลอดภัยที่สุดครับแต่ไม่ได้บอกว่ามันจะไม่มีความเสี่ยงนะมันปลอดภัยที่สุดณเวลานี้เลยครับตอนนี้ Fintoch นะมาดูต่อ นี่คือเอกสารจดทะเบียนของเขาครับที่ถูกแก้ไขล่าสุดเมื่อวันที่ 26 เดือน 1 นะฮะก็คือ 26 มกราคม 23 แก้ไขจากไหนครับเดิมนะจดทะเบียนวันที่ 18 เมษายน 2022 จดทะเบียนในนามชื่อบริษัท Morgan BF Fintoch เนื่องจากผู้ร่วมทุนในก้อนแรกเนี่ยเป็นรองประธานของ Morgan Stanley นะครับและมีการถอนทุนหรือว่าทาง Fintoch เนี่ยไปซื้อหุ้นคืนทั้งหมดเพราะว่ามีกลุ่มทุนตะวันออกกลางเนี่ยครับทุ่มเงินมหาศาล 1,000 ล้านเหรียญสหรัฐเข้ามาเทคโอเวอร์ต้องการหุ้นจาก Fintoch ครับทำให้ Fintoch ได้เงินตรงนั้นมาและตัดสินใจครับที่จะซื้อหุ้นคืนจากมอร์แกนนะครับแล้วเอามาให้กับนักลงทุนหรือว่ากลุ่มนายทุนตะวันออกกลางนะในนั้นเขาจะเรียกว่า Royal Middle East Family นะครับก็คือในตระกูลของ เชคซายิหรือเชคอะไรที่แบบว่าเป็นสุลต่านหรือระดับนั้นอ่ะคนรวยๆนะฮะนั่นนะฮะแทนนะครับแล้วรับไปที่ 18% ครับซื้อคืนมา 33 นะแต่ขายให้กับหุ้นทางตะวันออกกลางเนี่ยแค่ 18% ที่เหลือเก็บไว้ใน Fintoch ทั้งหมดเลยได้ตั้งชื่อมาครับเปลี่ยนชื่อออกเอาลบออกให้เหลือแค่ Fintoch เฉยๆนะครับเลขที่จดทะเบียนเหมือนเดิมนะครับตัวผู้บริหารที่จดทะเบียนก็ยังเหมือนเดิมที่รัฐแคลิฟอร์เนียสหรัฐอเมริกาเหมือนเดิมนะครับและที่สำคัญครับ smart contract ที่เราเห็นกันนะครับที่ผมพูดถึงเนี่ยถูกตรวจสอบจากบริษัทระดับโลกที่เป็น auditor ระดับโลกหรือคนที่มีหน้าที่ตรวจสอบเนี่ยระดับโลกเลยนะครับสูงสุดที่โลกนี้ก็คืออะไรฮะ CertiK ครับมีที่อื่นอีกไหมมีครับ Packem มีครับมี ZeroMind นะมีหมดนะฮะฮาบอนเนี่ยมีหมดนะฮะ Open อะไรเนี่ยฮะ Zeppelin อันนี้คือ top 8นะแต่ CertiK เนี่ยมี volume ในการตรวจสอบทั้งหมดเนี่ยเยอะที่สุดเพราะเนื่องจากนะ ecosystem ของ Binance Smart Chain มันมีเยอะไงฮะก็มีโอกาสได้ตรวจสอบและมีมูลค่าทางการตลาดในการตรวจสอบเยอะที่สุดนั่นเองนะครับ CertiK ได้เข้ามาตรวจสอบ Smart Contract ของ Fintoch ครับผลลัพธ์ที่ได้ครับ CertiK เนี่ยตรวจสอบบริษัทอะไรบ้างครับ Coinbase CertiK ก็ตรวจครับ Binance เองเขาก็ตรวจครับหลายๆคนก็เห็นนะ Yale University ก็ตรวจ SoftBank ต่างๆก็มีครับเนี่ยดังๆทั้งนั้นเลยนะครับตามลิงก์นี้เลยครับเนี่ยคือลิงก์ของการที่เข้าไปดูว่านะครับไอ้ตัว CertiK มันมีหน้าที่ตรวจสอบ Smart Contract จริงไหมใครเป็นเจ้าของและเขาสร้างมาด้วยเหตุผลอะไรเหตุผลที่เขาสร้างมาครับบอกตรงนี้ครับคือมาตรวจสอบว่าเรามีความปลอดภัยไหมกับตรงนี้นะอันนี้คือภาพเก่าที่ผมแคปมาจำได้ไหมฮะว่า Fintoch นะฮะถูกตรวจสอบจาก Skynet Trust เนี่ยก็คือความน่าเชื่อถือของเขาเนี่ยนะฮะที่ 89/100 นะครับเห็นข้างล่างไหมเงาๆที่มันเขียนว่า Security Score เนี่ย90/90/100เนี่ยอันนี้คือการตรวจสอบแบบเขาเรียกว่าคร่าวๆสำหรับมือใหม่ที่เริ่มขึ้นมาอย่าง Fintoch เพิ่งเปิดมาแค่ 8 เดือนเนี่ยเท่านั้นเองแต่คะแนนดันไปเทียบเท่ากับบริษัทที่เปิดมาแล้ว 2-3 ปีนะครับและเนื่องจากตัว Fintoch เองมีการเปิด Public Chain นะครับที่มาเก๊านะเมื่อประมาณปลายเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาและล่าสุดวันที่ 26 มีนาคมเนี่ยที่ฮ่องกงเนี่ยที่รัฐบาลฮ่องกงสนับสนุนและให้รางวัลระบบ DeFi ของ Fintoch เนี่ยว่าเป็นระบบแทนที่นะระบบการเงิน DeFi ของตัวคริปโตเนี่ยได้อย่างดีเลยนะ 8,000 ที่นั่งเต็มนะฮะและมีการออกสื่อออนไลน์เดี๋ยวเร็วๆนี้จะได้เห็นคลิปเต็มๆของการประกาศผลนะและรับรางวัลตรงนั้นด้วยนะครับจึงทำให้ต้องมีการตรวจสอบเพิ่มเติมครับในส่วนของความปลอดภัยเรื่องของทีมบริหารเอง ปลอดภัยเรื่องอะไรครับเรื่องเสถียรภาพทางการตลาดนะครับเพราะมันเป็นภาษาอังกฤษด้วยนะฮะแล้วก็เรื่องของข้อมูลนะครับวิธีการทำงานหรือว่าระบบการจัดการนะระบบการเงินนะฮะที่จะมีการเอาเข้าเอาออกหรือในตัวบริษัทเขาเองเนี่ยมันมีความน่าเชื่อถือแค่ไหนด้วยเพิ่มขึ้นมาเอกสารต่างๆเมื่อเสร็จแล้วจะมีการให้ตัวดาวน์โหลดมาดูได้ว่าตรวจสอบเรียบร้อยขนาดไหนนะตัว Binance เองนะก็ออก feed ข่าวนะว่า Fintoch เองเป็น1ใน5 คริปโตเคอเรนซี DeFi นะที่ปลอดภัยนะครับที่ปลอดภัยและน่าเชื่อถือเป็นอันดับต้นๆนะติด top five ครับนะรู้สึก Fintoch จะอยู่อันดับที่3นะฮะนี่เลยนะครับตามลิงก์นี้เลยสามารถไปดูได้ตรงนี้ครับมีการตรวจสอบอีกครับว่า Fintoch เป็น Decentralized App จริงไหมเป็นแอปที่ไม่มีคนกลางจริงไหมวันนี้ครับดีมากๆเลยผมกำลังจะขยายความให้ทุกท่านได้เห็นว่าคำว่าแอปพลิเคชันที่เราใช้งานกันในโทรศัพท์มือถือกับ DApp หรือ Decentralized App มันแตกต่างกันยังไงแต่การตรวจสอบผ่านนะครับ Smart Contract ของ Fintoch ตรวจแล้วครับมีความเสี่ยงต่ำมากๆครับที่จะโกงหรือมีความเสี่ยงต่ำมากๆที่จะไม่ปลอดภัยนะครับเอาง่ายๆเขาบอกอย่างนี้นะฮะอันนี้คือนะครับสิ่งที่เราเห็นอยู่ถ้าใครอยากรู้ครับแอปนี้หรือเว็บนี้ครับเว็บนี้ DAppBay เนี่ยนะฮะ DHTTPS นะครับ dappbay.bnbchain นะครับ .org เนี่ยนะครับอันนี้คือเว็บไซต์ที่เป็นบริษัทไม่ใช่หน่วยงานนะครับที่มันจะทำหน้าที่ในการตรวจสอบนะครับตรวจสอบว่าสัญญา smart contract เหล่านั้นมีความเสี่ยงมากน้อยแค่ไหนนะผลลัพธ์ของ Fintoch ก็คือปลอดภัยนะความเสี่ยงต่ำแล้วกันอย่างเขาบอกว่าใช้คำว่าปลอดภัยไม่ได้ต้องใช้คำว่าเสี่ยงต่ำมากนะต่ำมากที่สุดเลยนะประมาณล่าสุดนะมิสเตอร์เจเองนะฮะ J Master เนี่ยนะครับเว็บ3 Master เนี่ยนะฮะเขาได้ทำการบอกว่าเขาได้ทำการค้นหาครับว่าระบบ DeFi ในระบบในบล็อกเชนเนี่ยมันมีเยอะแต่ DeFi ที่เกี่ยวกับการให้ยืมและการยืมเนี่ยนะการกู้เนี่ยการให้กู้กับการกู้เนี่ยมีอยู่แค่4ตัวครับหนึ่งในนั้นชื่อ F ครับนะครับหนึ่งที่แล้ว Compound แล้วก็ MakerDAO เนี่ยนะครับแล้วก็ Fintoch ครับ Fintoch ได้คะแนนสูงสุดครับเพราะว่าอะไรครับ MakerDAO หรือหลาย ๆ ตัวนะครับว่าคุณจะยืมหรืออะไรได้นะครับเต็มที่นะครับก็ไม่ได้เกินนะเขาเรียกว่าไม่เกินประมาณ 150% ของทุนที่คุณขอยืมแต่ Fintoch นะครับให้มากกว่านั้นครับให้ถึง 5 เท่าเลย และที่สำคัญมีการ fix นะ fix หมายถึงว่ากำหนดกฎตายตัวว่าจ่ายผลตอบแทนให้กับผู้ให้ยืมเนี่ย1%และผู้ที่ยืมเนี่ยฮะจะต้องจ่ายเข้ามา 2% ไงฮะมันจ่ายให้คนที่ให้ยืมหรือคนที่ฝากเงินได้ 1% fix ได้ก็เพราะว่ามัน fix จากการเก็บเงินจากคนที่ยืมมาได้ไงฮะมันถึงการ fix ได้ครับนั่นเองนะฮะ